คุณแม่กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณอาม่ามากๆค่ะโอ้โหที่ให้เกียรติหนูนะคะให้เกียรติหนูมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหนูจัดเพลงให้นะคะคุณแม่คะ
น้ำตาสาววารินครับ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ ฟังนะคะ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนครปล่อยให้แม่งามงอน นั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน บุญเข้าพรรษาปีนี้เป็นเขาสุดเศร้าหรือดี ผู้บ่าวสาวขึ้นเขาสุขีเราแสนโสดี ที่ทุ่งสีเมือง ที่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลืองนึกว่าพี่ ไม่มีแม่ เงา วิงวอนหลวงพ่อให้แปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้หาใครมีแต่สมหวัง อย่าได้ปาทิมสาววารินให้รักจีรังสัญญาแห่ง ความหลังบุญออกพรรษา จะมาหมายมัน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาว่านุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่ เหมือนเดิม
หัวหน้าครับ
ขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ขออนุญาตเด้อค่ะ มันเปียกเบิดแล้ว ห่อนก็อยู่ข้างล่างนะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณ ขอบคุณที่หนูขอถุงจริงๆหน่อยหนูว่าน่าจะได้เยอะอยู่ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี
เอาจริงวะเนี่ย
สาววารินคนนี้ ยังรัก ภักดีตัวพี่เหมือนเดิ
เอ๊ะ
ม
เอ๊ะมันยังไงตากล้องช่องสามแต่เอากระเป๋าช่องเจ็ดมามันยังไงวะ
โอ้ย อายเอาตังค์กับเด็กนะเนี่ยเด็กมีเงินกว่าพวกเราอีก ตาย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 
ใส่สอบปุ๋ยไว้
ค่ะขออนุญาตนะคะหนูก็ไม่เคยได้ตังค์เยอะขนาดเอ้ามันไปใส่เบิร์ดแล้วนี่
หัวหน้า
อยู่พี่ละ
โอ้ย
เออ
ขึ้นทั้งเทิงดีกว่า
เอาว่ากระดาษหนูไปไหนเหงื่อหนูเยอะ